เออขอไปทางนี้ก็ได้เลยคาเฟ่กันว่าตรงไหนคนเยอะบ้าง
ตรงเนี้ยสวย ขอถ่ายรูปก่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ถนนนางงามในตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเที่ยวดูกันในถนนนางงามในตอนกลางคืนเนี่ยว่ามันจะเป็นบรรยากาศยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในประติมากรรมที่ถนนนางงามนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่ถนนเนี่ยที่ถนนนางงามเนี่ยเมื่อก่อนก็จะแบบชุมชนคนจีนจะตั้งรกรากกันส่วนใหญ่ แล้วก็แบบมันก็จะมีวัดที่เกี่ยวกับแบบ จีนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบชุมชนคนจีนเขาจะมาตั้งรกรากกันที่นี่เมื่อก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดที่ว่าวัดจีนค่ะ
I
โอเควันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไอติมโคมที่ถนนนางงาม วันนี้เราสั่งเป็น ไอติมกะทิแล้วก็ใส่ไข่แดง แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวนะคะ อันนี้ปีสั่งอะไรคะ
อันนี้สั่งเป็นไอติมหวานครีมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เราที่เป็นไอติมใส่ไข่นะคะทุกคน คือเราต้องรอแบบให้ไข่มันแข็งก่อนมันแบบมันจะกินอร่อยขึ้นนะคะ นี่ทุกคนหลังจากที่มันแข็งแล้วใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้
นี่ค่ะ คุณต้องมาลองกินนะคะ หวานอร่อยมากค่ะฉ่ำมาก
มันคืออะไรนะ
มันคือ
หวานครีม
หวานครีม
คนคนคน
คนค่ะ
อืม
ฉ่ำ
น้อยอ่ะ
Move the hold of light through the bitter tender high, here before and after me, shine down on me. Moon, tell me if I could send up my heart to you, so when I die, which I must do, could it shine down here with you? This my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to either of my Mine, all mine, all mine.
เดินจ้า ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านบัวลอยย่าง เป็นร้านแบบดังมากสำหรับแบบเด็กวัยรุ่นอย่างเรา แล้วก็แบบชอบมากินร้านนี้กัน ก็คือทีเด็ดของเขาก็จะเป็นบัวลอยย่างนะคะ แล้วก็เป็นโทสต์ที่ว่ามีแบบไอติมอยู่ข้างบนมันน่ากินมากทุกคน เราสั่ง โทสต์ฮอกไกโดไปเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือดูบรรยากาศร้านด้านหลังได้เลยนะคะ ก็คือจะมีที่นั่งมากมายให้เราเลือก แล้วก็แบบ แนวแบบวินเทจมากค่ะ ริมหน้าต่างค่ะที่เรานั่งกัน
โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ โทสต์นมฮอกไกโดของเรานะคะมาเสิร์ฟแล้วคือหอมมาก หอมไหม
อ๋อ
ชิมดูหน่อย
มีลูกเกดด้วยค่ะทุกคน โอ้ยทำเล่นไป
ขอชิมด้วย อันนี้ก็จะเป็น ไอศครีมนมฮอกไกโดนะคะ ออกแนวหวานนิดนึง
โอ้นมเลยอ่ะ
อุ้ยมากินกันได้นะคะเพื่อนๆ
You're my everything, my everything.
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ว่าจบแล้วสำหรับการที่ว่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ถนนนางงามในตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
My everything.